นี่วันนี้ฟูจะมา รีวิวทาคาระกุจินี่ ฟูไม่สวบฟูไม่สวบไม่สวบ ผมบอกแล้วอ่าทาคาระกุจิ จัมโบ้ halloween นี่เราซื้อมาทั้งสองแบบเลยทาคาระกุจิ halloween จัมโบ้นะนี่ สองสีแดงนี่ก็คือเป็นเลขที่ไม่เรียงครับ random เลขส่วนสีเขียวนี่คือแบบเลขเรียงเลขครับงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งพันกับยี่สิบสี่นะครับนี่ halloween จัมโบ้หวยจัมโบ้ญี่ปุ่นครับนี่ หนึ่งซองมีสิบใบเดี๋ยวเราดูนี่ ดูซองสีแดงก่อนซองสีแดงนี่คือเลข random นะครับเลขจะไม่เรียงมาแต่ random เลขให้ ดูให้เลขอะไรไหนดูสิดูให้เลขอะไรนี่ซองแรกสิบใบนะครับนี่เลขจะไม่เรียงครับ random มาเลยนี่ random มาเลยเป็นสีเป็นซองสีแดงครับเป็นรูป halloween นะครับนี่รูปผีนี่ซองสีแดงสิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบสี่ตุลาเอ้ยยี่สิบห้าตุลานี่ครับประกาศผลต่อไปเรามาแกะซองสีสีเขียวกันอันนี้เลขจะเรียงนะครับเพื่อเพื่อถ้าเผื่อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมันจะมีเลขข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งอยู่มันก็จะได้ทั้งรางวัลที่หนึ่งและข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งเลยรางวัลวันนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งก็เป็นสามร้อยล้านเยนนะครับ สามร้อยล้านเยนรางวัลข้างเคียงก็หนึ่งร้อยล้านเยนก็จะเป็นถ้าเรียงกันก็จะ ได้ห้าร้อยล้านเยนเลยนี่เลขเรียงนะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านี่อันนี้เป็นงวดที่ออกนะพันกว่างวดละอันนี้เป็นเลขฉบับนะครับฉบับนี่หมายเลขอันนี้เหมือนกับเล่มของเราแหละ นี่ทั้งหมดยี่สิบใบเดี๋ยวยี่สิบห้ายี่สิบห้านี้เรามาลุ้นกันครับอูฟูจะให้โชคไหมอ่าลองดู จัมโบ้ halloween ยี่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบใบเรามาลุ้นกัน ฟูฟูให้โชคป๊านะดูให้โชคป๊านะนี่ให้โชคป๊านะให้โชคป๊านะให้โชคป๊านะ